วันนี้ผมมาลองตก ปลาขาวครับ ใต้ปลาทูครับ ผมลองมาเล่นดูบ้างครับใต้ปลาทู เห็นเขาตกบอกว่ามันกินดีครับ แต่ผมมาตก ส่วนใหญ่ผมจะได้เป็นปลาช่อนครับ ใต้ปลาทูครับ ผมก็เลยอยากจะลอง มาลงในอ่างนี้ดูครับว่า อ่างเก็บน้ำของหมู่บ้านครับ ว่าปลาขาวมันจะกินหรือเปล่าครับ ถ้ากินก็ถือว่าฟุกไปครับ ถ้าไม่กินก็ถือว่ามานั่งพักผ่อนครับ ก็โอเคครับ ผมก็ลองมาตกดูครับ เผื่อจะได้ครับ กว้างไปแล้วครับ2 คันครับ นี่ครับ ลองครับนี่ครับดูครับ รอลุ้นอย่างเดียวครับ เดี๋ยวลองลุ้นดูครับเผื่อได้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองไปลุ้นดีกว่าครับ
ก็ใช่
ปลากินครับ ไม่รู้ปลาอะไร ไปแล้ว อ้าว ปลาอะไรวะ โอ้โหลากไปยังเร็วเลยครับ ลากไปแต่ ไม่มันลากครับไม่รู้น่าจะเป็นปลาขาวเปล่าครับเดี๋ยวก่อนครับ โอ้ ติด ครับ เป็นชะโดป๊อกครับ ก็โอเคครับยังดียังได้ครับ โหรอมาประมาณ ตั้งแต่เช้าครับเพิ่งจะมากินตอนบ่าย 3ครับโอเคครับก็ได้ตวงยังถือว่าดีครับ สุดยอดครับสุดยอดเลยครับเนี่ย เมื่อกี้ไม่รู้ปลาอะไรดึง นิ่งไปแล้วครับ อะไรครับเดี๋ยวเช็คดีกว่าครับ เช็คโอ้โห ไม่น่าเป็นปลาเล็กครับไม่โดนครับ โอ้ พลาดครับไม่โดนนะครับวันนี้ก็จบแค่นี้ก่อนครับ วันนี้ผมเฝ้ามาตั้งแต่ตอน เที่ยงครับยัน จะ5 โมงเย็นแล้วครับตอนนี้ครับ ได้ชะโดตัวเดียวครับผมมาตกปลาขาวครับจะใส่ปลาทูตก ก็เลยได้ชะโดไปตัวเดียวครับ ปลาขาวมันไม่ยอมเข้าครับมันลูกปลาก็เยอะมากเลยครับ เกี่ยวแทบไม่ทันเลย งั้นวันนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ฝากคลิปนี้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปหน้าผมว่าผมจะลงแม่น้ำครับ โอเคครับ